สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อ ตอนนี้มินตา มาเข้าป่าเข้าดง <laughs> หลงทาง <laughs> หลงทางหลงทาง คนบ่เคยมามันก็หลงทางเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ <laughs> มากับเอื้อยไผ่เนาะ มาเบิ่ง อ่าสวน บ้านแม่สวนแม่สาวมุกเนาะ มาเบิ่ง เดี๋ยวมินตาสิกับกล้องสู่พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ นี่ อันนี้ก็คือเป็นสวนยางป้อเบิ่งเขาเจ้าปลูกยางพี่น้อง นี่ ปลูกยาง โอ้มีบักฮุงพร้อม ต้นยางใหญ่แล้วเด้บัดนี้ เดี๋ยวอีกบ่กี่ปีก็ได้ อันนั่น กรีดยาง <coughs> เพิ่นเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่อยู่พี่ นี่มากับน้องชายน้องชายมานำหลังบัดนี้เพิ่นมาฮอดก่อนเฮา
ก็มัง
<laughs>
มันก็ก้องก้องโอ้นี่เยอะเวปัวล้านก็เดินจ่ายนะบนนี้กันไอ้หลอ
มาเบิ่งหมู <laughs>
มาตองมาจานน่ะเนี่ยเนี่ยนะก็มันตัวล้านแต่ยิ้มสดในเสียนที่ตีนห้อยกันจำไตยัน
Cái đó mày cái nó cái nhớ này.
ได้จะจบกูอยู่อ่ะตัวนี้ปีนเต้า
มาเบิ่งหมู
Ờ,
แวะ
โอ้
ไปแวะ
tụi bé.
หมูหลายหลาย
แวะไปหล่อตัวโก้งเตไหนยิ้มปูนหล่อตัวโก้งเตเยอะเลี้ยวอุ้ยน่ะ
Nó mấy chúng mày mua mà mang cái mà cái nhớ tập phân cái nhớ tên nè.
นี่อี เต้าอี
Phần tụi bé sẽ tụi phong.
เจ้าว่า
มาเบิ่งพี่น้องหมูบักหลายๆนี่
ว่าใต้ มาตัวได้เนี่ยปีนจางว่าเต้าไหนนี่ต่อจะลองเหยียดให้กูหรือมันเต้าหน้าเยี่ยมหน้าเหยียดตลอดหน้า
หมูหลายคัก
ปัญญา ยี่หมายจึงปัญญายี่หมายจึงเรียกเต้า
Rồi hô nhân tao.
นี่ถันเต้าจีหลังนี่เต้าเหยียด
À, ôi chị,
เว้าภาษา
มันเต้า
ôi chị anh như lùm.
ของคนเฮาเนาะ ชนเผ่าเมียน
Lùm ô tao, hô tao này tất cả làm lùm tao cái nủng lùm.
แต่มันนี้นะหลุนช้ำแต่แต่นะกูช้ำหล่อ ไม่รู้นะก็เห็นปู
Mà tao mà tao là kia hả?
ก็เห็นปูในโทช้ำแหหน้านี่ ทำให้
Kia có sắm tập bún nè.
น่าเยอะอุ้ยนงให้หล่อเรื่องด้อยน่ะเจ้านุ่นห้อยหยันเท้าลุ่มหวงแต่
Nọ, ôi đường đường nhầm đâu.
ในการมาให้จุนแต่ข้างไหนยังหั่ง
Nọ.
นิ้นต้องทั้งเยี่ยมกันเนี่ยแต่ยี่แต่บ้าแม่ก็ดกเนี่ยเจอขนาดฮะอุ้ย แต่แต่ก็เห็นตุ๊ดชดแต่แน่ยังแต่หล่อหรือกันต้องหยันช้ำอยู่แวหยันน่ะดุนอยู่แว
Hà mới đường rồi à? Hoa mẹ nè.
เนี่ยเด็กคนนี้
Nọ.
หมูน้อยบักหลายๆพี่น้อง
แต่ต้องหมายเต้าเลยต้องมาอีเต้านะอีหมายเต้ามาเดี๋ยวเต้านะ ฮะ
Nó pa nữa anh liều tôi tương lai ít.
เอ้ยค่อยเรื่องเต้า หลังเสื้อนี่น้อยก็พอเจาะกำเจง
Hơi cả liều.
ถ้ากำเจงเดี๋ยวต้องไม่กินหรอกแม่
À, tôi tao tôi tao tao
อยู่ป่าอยู่ดงเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่โอ้คัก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 
เป็นแค่นี้ไหวได้ไก่ให้ไก่นี้บ้างไก่
เด้ น้องชายน่ะเพิ่นมาก่อน แต่เราหลงทาง <laughs>
มาก่อนไหนมาหลังว่ามาหลังฮอดก่อน
ลวดเต้า ลวดเต้าเนี่ย
มาก่อนแล้วมาฮอดหลัง
นี่น้อยมัง
ผู้มารุ่นแล้วมาฮอดก่อนบัดนี้
แควปล่อยบดงน่ะกะห้าทุกปล่อยโหเนี่ยกะห้าปล่อย
อันนี้ต้นหวาย
เงาน้อมเยี่ยมบดง
มีต้นหวายพร้อม
ก็ลวดเต้าเป็นเต้ากี้นี่
สวนยาง อู้ สะออนเพิ่นปลูกยางเนาะ
เขาเสีย เสียเราตุกงนะ
เบิ่งทางนี้ เพิ่นเว้าเป็นแบบ อันนี้เฮาเว้าสภา ภาษาชนเผ่าของเฮาเองเนาะทุกคน เดี๋ยวมันจะพาพี่น้องมาเบิ่งรอบๆดินกว้างอยู่เด้ นี่ มันพูน โอ้หมูน้อยแลน โอ้มีบ่อง ให้หมูเล่นน้ำพร้อมพี่น้อง โอ้มันมีน้ำมาลงมาพี่เนาะ อืม นี่ มีน้ำห้วยหน่อยๆคัก มาเบิ่งหมู เนาะว่าสิเอาไปเฮ็ดฮีตคองประเพณีเนาะ เออ ฮีตคองประเพณี มันก็ถ้าเรามีดินมีดอนเราก็มาอั่น ปลูก อิหยังปลูกสิ่งปลูกของปลูกอิหยังอะไรทำไมเนาะ ปลูกยาง ปลูกมัน ที่แน่ๆปลูกยางมันก็คักอยู่เนาะพี่น้อง ปลูกคักอยู่สวนยางก็ได้ เนาะ คอกหมูมันมีห้วยน้ำห้วยพร้อม อืม หมูบักหลายๆ มีไก่พร้อม แต่เพียวแต่ทางขึ้นทางมาแหละทางมันทางยากพี่น้อง จากบ้านมินตามามันก็บ่ได้ไกลดอก เนาะ แต่เมื่อกี้กับเอื้อยไผ่ขี่ไปขี่ไปบัดนี้เว้าคุยไกลคุยกันไปเรื่อยๆบัดนี้ เผลอไปบัดนี้กลายไปพู้นฮอดนาลือพู้นน่ะ <laughs> หมูเกิดใหม่ก็มีเฮ้อันนี้ตัวน้อยๆนี่ มีควายพร้อม
ตูน่ะเตี้ยไปเล่นบัวอันตุหาย ต่อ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 เลย นะเท่าไหร่นะ ตาโอ้ แง่มือกล้องซะนะ
แย่เหรอ
ต่อต่อต่อเลย ต่อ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 
มากันนั้นนี่บอก มากันนั้นนี่มันก็เสียเสียมาเสียน้ำจะมาใส่มาใช่ไหม ก็เสียไหม
ตัวนี้จะเที่ยวหนังจะเสียแล้ว อืม ก็จะผ่อนนี่เยอะนะผ่อนนี่นะ เฮ้ยเนี่ยตัวตัวไหน โล กลับเลย
จุงหน้าอย่างเจ้าซ้ำตัวไหน ตรงอันจ้างโอ้
ต่อ
ปิ้นปิ้น
วินวินเต้านี้ <laughs> มาจับหมูหน่อย
เออนี่ปังปังจะห้าหลัดก้อนนะ
พอดีเมื่อกี้มื้อนี้ว่าสิมาเบิ่งแต่หมูว่าซั่นบัดนี้เฮาก็สิ จับเอาเมื่อพร้อมเลย
มาในยัง
เบิ่งแม่ทุกคนที่อันเขาเจ้าอัน บดมันสวนมัน บดตัดตัดอยู่สวนแล้วก็บดอยู่สวนแล้วก็ตากแดดเลยเนาะ เพิ่นจะขายเป็นมันแห้ง ทางนี้ก็สวนมัน สวนมันหลายแรง โอ้ มื้อนี้ก็คือเฮามาเอาหมูเนาะที่จริงว่าสิมาเบิ่งเนาะ ว่ามันโตใหญ่หรือว่าโตน้อย หรือว่าโตพอดีเอาจั่งซี้นะ ก็เลยมาเบิ่งแล้วก็ เอาเลย บ่รู้ว่าเฮาสิไปซอกอยู่ไสจั่งซี้นะก็เลยเอาเลยเอามานำเลยเนาะพอดีน้องชายเอามาเนี่ยพู้น เพิ่นขี่รถจักรขี่คนมาคนละคันพอดีมินตาก็กับเอื้อยไผเนาะเอื้อยไผเอื้อยไผกำลังย่างมาพี่นี่ล่ะ เออ อืม <coughs> ทางพี่ก็สวนมันนี่เขาเจ้ากำลังตากเนาะ เพิ่นตากบดแล้วก็มาตากอยู่ไร่อยู่สวนเลยเนาะ อืมทางก็ยากแหน่บ่ค่อยได้ถ่ายเนาะถ้าอันได้ถ่ายมันก็โอเคแหล้วเนาะพี่น้องได้เบิ่งถนนหนทางไปไร่ไปสวนเนาะ เอา บัดนี้เฮาก็ เมื่อกลับ อ่าสบายดีสวัสดีอีกรอบเนาะ มินตาก็ไปอัน เบิ่งหมูไปซื้อหมูมาเฮ็ดฮีตคองเนาะ ไปกับเอื้อยไผ อ่าก็มาฮอด อ่าบ้านอ่าประมาณเที่ยงเที่ยงกว่าเนาะ ไปแต่ตอนเช้าเก้า สิบโมง เนาะ แล้วก็ มินตาสิมา เว้าหน่อยหนึ่งมาตอบคอมเมนต์เนาะ มินตาสิมาอ่านสู่ฟังเนาะ แบบ แบบนี้ เคสนี้ผู้หญิงลาว หวังมาเกาะ ไทยนั่นละเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยว่าเอ่อคอมเมนต์หลายดอก นี่คอมเมนต์มาบักหลายๆมันเลาคอมเมนต์มาน่ะ เป็นญาติที่บ่รู้จักกัน เป็นญาติบ่รู้จักกันพี่น้อง โชว์เลย หน้าจอเลย ขึ้น อ่า หน้าจอเลย อืม ใจเย็นๆ เดี๋ยวเขาหาว่าลาวปากดี ว่าจั่งซี้เนาะ มินตาอ่านชื่อเลาบ่เป็นดอก ให้พี่น้องเบิ่งเลย ชื่อขึ้น เอาให้มันโชว์หน้า YouTube เลย ใจเย็นๆ เดี๋ยวเขาหาว่าลาวปากดี สองช่องเรานี่ล่ะ มีแต่คนมากัดช่วงนี้นะ มีผู้หญิงลาวที่มีลูกติดกับผัวเก่าแล้ว เอ้อ บ่แม่นขอโทษขออภัยมินตาสิอ่านใหม่เนาะ มีผู้หญิงลาวที่มีลูกติดกับผัวเก่าลาว สาว สาวลาวก็มาเกาะผัวไทยแอบเอาลูกมาสัญชาติไทย อืม ว่าจั่งซี้ แล้วก็แบบนี้เคสนี้ผู้หญิงลาวหวังมาเกาะไทยนั่นล่ะ คอมเมนต์คล้ายๆแบบเดียวกันล่ะ อืม คอมเมนต์แบบเดียวกันเลย เป็นญาติพี่น้องแต่บ่รู้จักกัน เอ้า ลูกจนโตมา ลูกจนโตจะมาหวังมาเอาสัญชาติไทยติ ว่าเพิ่นว่า เจ้าบ่แม่นลูก เจ้าบ่แม่นผู้สาวโสดเนาะ ผู้สาวโสดแต่มันมีลูกเนาะ สำเนียงทำไมเหมือนภาษาไทยอีสาน ก็ข้อยเป็นคนลาวนี่ล่ะ ข้อยไปอยู่นำ อ่า พ่อใหญ่สำริดสามปีแล้ว จะเต็มสามปีแล้วเนาะ ถ้าผู้ชายลาว ถ้าผู้ชายลาวดีทำไมถึงเลิกราทำไม คอมเมนต์มาแบบกวนประสาทเราเลยคนนี้น่ะ เหมือน เหมือนสิมากัดกินเรานี่ล่ะ ผู้ชายลาวดีทำไมถึงเลิกราทำไม เออ เพิ่นว่าจั่งซี้ เอ้า ขึ้นอีกรอบ คลิปมื้อเช้านี่แหละพี่น้อง คอมเมนต์หลายคัก คงสิเป็นศัตรูกับมินตานี่แหละ เบิ่งทรงนี่ คลิปนี้เนาะ มื้อเช้านี่เดะ คลิปสุดท้ายที่อันถ่ายกับลูกหั้นล่ะ คลิปมื้อเช้านี่แหละ คอมเมนต์มาสองชั่วโมง เพราะว่ามินตาไปอันไปเอาหมูหั้นล่ะ มาสิมาเฮ็ดฮีตคองเนาะ แล้วก็บ่ได้เบิ่ง พอดีเข้าไปเบิ่งก็มีบางคอมเมนต์ก็เห็นพ่อใหญ่คอมเมนต์อยู่มันมีหลายคอมเมนต์มัน มันมีหลายแต่บ่เอามาอ่านซื่อๆ มันหลายที่สุด อืม มันก็แล้วแต่ความคิดของเจ้าหั้นแหละ ความคิดเจ้าส่ำนั้นเนาะ ความคิดแต่ละคนมันบ่คือกัน เว้าหลายรอบหลายครั้งแล้วเนาะ เว้าอีกเว้าซ้ำมันก็บ่เป็นหยังดอกเนาะพี่น้อง อันนี้มินตาเว้าเฉพาะคนที่มากัดเราเนาะ บ่ บ่ได้ว่าให้อันเบิดทุกคนเด้อเนาะ มันก็คอมเมนต์ดีก็มี คอมเมนต์บ่ดีก็มีเนาะ แต่ตอนนี้มินตาบ่ได้เข้าไปเบิ่งอันช่องพ่อใหญ่สำริดว่ามันมีหยังแหน่ เดี๋ยวมินตาสิอ่าเข้าไปเบิ่งว่ามีหยังบ่ สองช่องเรานี่ล่ะ แล้วก็คอมเมนต์หนึ่ง ฟ้าวฟ้าวคืนมาหาพ่อใหญ่เด้อ เลาเหงาใกล้สิฆ่าตัวตายแล้ว อาการบ่ปกติแล้ว เพิ่นว่าจั่งซี้ อื้อ คนนี้เนาะ คอมเมนต์ คอมเมนต์ดีก็มี คอมเมนต์ให้กำลังใจให้เราก็มีเนาะ แต่ว่าผู้นี้นี่นะ คอมเมนต์มาหลาย คอมเมนต์มาบักหลายหลาย เอาโชว์โลดแหล้วเนาะ เหมือนคือ คือจั่งสิเป็นศัตรูกันน่ะ เป็น เป็นญาติที่บ่รู้จักกัน บ่รู้ว่ามันเป็นคนลาวหรือว่าเป็นคนไทย เดี๋ยวสิมาเข้าช่องของเพิ่นเบิ่ง มันบ่มีหยัง นี่ช่องบ่มีหยัง บ่มีหยังเลยช่องนี้น่ะ คอมเมนต์มาเว้าให้เราน่ะ คอมเมนต์ด่าจั่งซั้นจั่งซี้เนาะ มันก็แล้วแต่ความคิดของเจ้าหั้นล่ะ <coughs> อะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย ก็ขอบ ขอบบุญขอบคุณ ขอบ ขอบบุญขอบคุณซุผู้ซุคนเนาะ คนที่คอมเมนต์เป็นกำลังใจก็มีเนาะ มาให้กำลังใจให้มินตาก็มี คนที่คอมเมนต์บ่ดีมากวนประสาทเราก็มีเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณซุผู้ซุคนเนาะ อ่า ใกล้จะฮอดปีใหม่ปีตรุษจีนแล้วเนาะ ก็ขอให้อยู่ดีมีแรง ขอให้ โชคให้หมานขอให้ร่ำให้รวยเนาะ อ่ามื้อนี้ อ่าคงเอาไว้ส่ำนี้เนาะ ฝากกดไลก์กดแชร์ฝากกดติดตามให้แด่เนาะถ้าผู้ใดยังบ่ทันได้กดติดตามแล้วก็ แล้วก็ผู้ที่เข้ามาเบิ่งใหม่เนาะ อ่ามื้อนี้ก็คงเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะเจอกันคลิปต่อไปพ้อกันคลิปหน้าเด้อมื้อนี้ สบายดี